สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.นะครับได้กำหนดให้ผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปที่บรรจุในภาชนะพร้อมจำหน่าย ต้องผ่านมาตรฐานการผลิตขั้นต้น หรือ Primary GMP เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับอาหารที่ปลอดภัย ผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปที่เข้าข่ายตามข้อกำหนดของมาตรฐานการผลิตขั้นต้น หรือ Primary GMP คืออาหารประเภทที่ผ่านกระบวนการแปรรูปเช่น กุ้งแห้งกะปิ ปลาเค็มที่นำมาบรรจุในภาชนะพร้อมจำหน่ายสำหรับผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปที่พบบ่อยในร้านของฝากเช่นน้ำพริกชนิดต่างๆผักและผลไม้ดองทองม้วนขนมหม้อแกงกล้วยตากกะหรี่ปั๊บที่อยู่ในภาชนะพร้อมจำหน่ายนี่เป็นเพียงตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่ว่าหากคุณผู้ชมต้องการจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อไปได้ที่คลินิก Primary GMP นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 025907322 ครับสวัสดีครับ